ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวของในนะคะ PE 0.11 เอ้ย 0.21.1 นะฮะ ของก็ที่จริงมันมืดนะคะ ผมไปเอาอันนั้นมาฮะ ไปเมื่อกี้นี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็คลิปที่แล้วผมบอกวิธีการโหลดไปแล้วฮะ คืออะไรวะโอ้ยเหี้ยแมว ยังไม่ได้รีวิวเลยเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย ผมรักท่านผู้ชมเป็นที่สุดฮะ ผมต้องเอามาให้ดูก่อนสิ ผมจะดูก่อนแล้วก็ กระไรอยู่นะฮะ ก็ต้องให้ท่านผู้ชมรับรู้ก่อนนะฮะ ถ้าดูแล้วไม่ subscribe นี่ผมบอกนะ จะไม่รีวิวแล้วนะถ้าดูแล้วไม่ subscribe นะฮะ ก็ได้ ในใต้คลิปลิงก์โหลดนะฮะ ที่ผมบอกวิธีการโหลด นะ อะไรไม่รู้นะ ก็ สวัสดีครับ